สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเห็นแบบนี้ ไม่พ้นงานบ้านและสวนนะคะ ตอนนี้นะคะเพนอยู่ที่ไบเทคบางนานะคะ แล้วก็อยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ เป็น midyear เนาะ สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าข้างล่างมีอะไรกันบ้าง ไป Rookie P on Tour นี่นะคะเราเริ่มมาดูที่ผังก่อนนะคะ โซนต้นไม้ก็จะเป็นโซนสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ของแต่งสวนก็จะอยู่โซนสีเขียวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูแผนที่กันค่ะว่า มันอยู่ตรงไหนนะ ก็จะอยู่ด้านขวาของฮอลนะคะ ก็ต้นไม้จะอยู่โซนนี้ของตกแต่งจะอยู่โซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย มาถึงฮอเก้าสิบแปดกันแล้วนะคะ เป็นโซนที่เป็นต้นไม้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้างานกัน ทุกคนคะเพนเข้ามาบริเวณในงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเพนจะพาไปดูกันนะคะ เอ่อ ทั้งไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ใบเนาะ เดินไปพร้อมๆกันเลย กระถางด้วย วันนี้อยากได้กระถางเพิ่มค่ะ ไปดูด้วยกันนะ นี่ นี่นะคะ ก็มาเจอร้านกระถางสีหวานๆน่าสนใจมากเลยนะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะทุกคน อ๋อ แต่เหมือนเหมือนเขาบอกเป็นกระถางดอกไม้ประดิษฐ์มันก็คือจะไม่มีรูนะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเราที่เราน่าจะเอาไปเจาะรูกันเองได้ ดินเผาก็มีค่ะอยู่ตรงนี้ นี่เลย มีการแบบ สกรีนอย่างนี้ด้วยนะ ข้างในก็มีนะคะ เป็นพวกเขาเรียกอะไรดินเผาใช่ไหม มีทั้งพลาสติก มีทั้งดินเผานะ นี่สีสวยๆเลยทุกคน หวานมาก นี่นะ ของก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเรา เพิ่งมากันนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะที่เพนเพิ่งมานะ โอเคไปดูที่อื่นต่อ กระถางแบบนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน ราคาไม่แพงด้วยเนาะ สามสิบห้าสิบ แล้วก็ของตกแต่งในสวนนะ ทุกคนสามารถมาแบบเลือกซื้อของที่เอาไปตกแต่งในสวนเรานะ คือนอกจากเราจะมีของที่เราได้ใช้แล้ว เราก็ต้องมีของประดับด้วยนะ ในสวนของเรา น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ หรือจะกระถางขนาดใหญ่นะ ก็มี แต่ก่อนเพนชอบพวกแบบโรมงโรมันมากเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้เฉยๆละ <laughs> ที่สีหวานๆกันทั้งนั้นเลยนะ จะชมพู จะดำ ขอแอบจับหน่อย อุ๊ย เบามากทุกคน น้ำหนักเบาหวิวเลย มีหลายไซส์นะคะ สามารถมาเลือกดูได้นะ ยังมีเวลาเดินกันอยู่นะคะ เพราะว่างานมีถึงวันที่สิบหกนะทุกคน ไซส์เล็กๆมีขาตั้งนี้ก็น่ารักดีนะคะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ ก็มีร้านแคคตัสนะคะทุกคน ถ้าใครชอบน้องหนาม อุ้ยนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ทุกคนดูแบบบิ๊กเบิ้มมากเลยอ่ะ ตอนนี้เดินมาได้กลิ่นหอมมาก น่าจะเป็นจาก ดอกแก้วนะคะทุกคน ก็อยากมีไปไว้ที่บ้านสักพุ่มหนึ่งเหมือนกันนะ นี่ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบไม้ใบ เอ่อ ที่กำลังฮิตๆกันในบ้านเนาะ มี ใส่ใบสักนะทุกคน มีซานาดู ไม่มีอะไรก็มาเดินเล่นกันเพลินๆนะคะ ที่จอดรถก็ไม่ได้อัตคัดขัดสนอะไรเท่าไหร่นะ ก็คือจอดได้อยู่นะ นี่ นี่ใครอยากได้เบอร์กินก็มีนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็ร้านแคคตัสก็มี แต่ก็ ลูกเพจหลายๆท่านก็บอกว่า เออมาเดินแล้ว มาเดินก่อนเพนไปแล้วนะ แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีร้านไม้อวบน้ำเท่าไหร่ แล้วเท่าที่เพนสำ- สำรวจเดินก่อนหนึ่งรอบนะ ก่อนจะถ่ายคลิปก็เดินดูแล้ว ไม่ค่อยมีจริงๆนะคะ มีน้อยร้านอ่ะ ก็เลย ตอนแรกกะว่าจะแยกคลิปเนาะ เป็นแบบ ลักษณะ เอ่อ ไม้อวบคลิปหนึ่ง แล้วก็พาเที่ยวดูไม้ใบคลิปหนึ่งนะคะ แต่พอเดินแล้วไม้อวบไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลย เดี๋ยวเอารวมเป็นคลิปเดียวกันไปเลย สวยๆทั้งนั้นเลย จะเป็นไม้ใหญ่นะคะ หรือว่าพืชผักสวนครัวก็มีนะ เพราะส่วนใหญ่งานบ้านและสวนทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามาทุกทุกแบบ หลากหลายหลากหลายแบบประเภทของต้นไม้เลยนะ งานบอนไซก็มีนะคะทุกคน นี่ร้าน Little Tree นะคะ มีต้นมะกอกมาด้วย เขาน่ารักอยู่นะ รู้สึกจะมีหลายไซส์ ต้นมะกอกโอลีฟก็สวยนะ คือใบเขาว่าสวย
ไอ้เฟสเดี๋ยวมาไปดูเรียน
ไซส์เล็กๆก็มีนะคะ นี่หกร้อยบาท แดดจัดห้ามแฉะนะ ถ้าใครสนใจ มะกอกใดๆ วันนี้ก็ถามว่าตั้งใจอยากมาได้อะไรก็ รู้สึกเฉยๆนะ ไม่ได้ไม่ได้อยากได้ต้นอะไรเป็นพิเศษ แต่คิดว่าถ้าเจอไม้ใบที่แบบน่ารักน่ารัก ถูกใจนะคะ ก็จะซื้อไป แต่พวกไม้อวบเนี่ยเฉยๆละ เพราะว่า เราเพิ่ง จัดกันไป เยอะจากการ pre-order นะ เราก็เลยยังไม่อยากได้เพิ่มในตอนนี้นะคะ มีแคคตัสก็มีเยอะนะคะ อุ้ยข้างหน้าเป็นกุหลาบ แต่ก่อนนะก็บ้ากุหลาบอยู่พักหนึ่งนะ แล้วก็พ่นยาไม่ไหวนะทุกคน คือมันต้องพ่นยาแล้วก็ให้ปุ๋ยอย่างหนักหน่วงมากนะคะ ก็ไม่ชอบอะไรที่ต้องใส่ใจเยอะ ก็เลยจะ จะไม่ถนัด ถ้าเกิดว่าแบบไม้อวบน้ำเนี่ยมันแบบ มันไม่ต้องดูแลทุกวันไม่ต้องเล่นกับเขาทุกวันก็ได้ กระถางอันนี้น่ารักจังเลย นี่นะคะ งานปูนใดๆ น่ารักดี จริงๆงานประตูเหล็กเนี่ยเพนก็ชอบนะ แต่ความที่บ้านอ่ะ ค่อนข้างแบบไม่ใหญ่ <laughs> จะบอกค่อนข้างเล็กก็สะเทือนใจตัวเอง บ้านค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะว่าเป็นทาวน์โฮมเนาะ แล้วมีที่ข้างๆอยู่นิดนึง อุ้ยเก้าอี้นี้น่ารักจังเลยอ่ะ ก็เลย เขาเรียกว่าไม่ค่อยวางอะไรได้เยอะเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเคยอยากได้นะ เป็นเหมือนน้ำตกลงมา แต่ว่า มีคนแนะนำว่า จะเอาน้ำเข้าไปไว้ในบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดตรงไหนก็แล้วแต่ควรดูฮวงจุ้ยก่อนนะคะ ไม่ควรแบบ ที่จะ วางจุดน้ำโดยที่ ไม่ปรึกษาสินแส เราก็เลย มีความรู้สึกว่างั้นเอาไว้ก่อน นี่พืชผักสวนครัวก็มีนะ อ๋อชัยโยฟาร์ม อันนี้ใช่จากเชียงใหม่หรือเปล่า ที่เขาจะมีเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวไปดูร้านนู้นหน่อย ดูเหมือนมีพวก เหล็กๆ งานเหล็กๆนะคะ สนใจอยากได้อยู่ นี่นี่ เฮ้ยชั้นน่ารักจังเลย น่าเอาไปห้อยใส่ป่านเนาะดูดิ เพราะว่า ตอนแรกอยู่บ้านนะ หาที่ไว้ใส่ป่านไม่ได้นะทุกคน ที่มันเป็นอันยาวๆอ่ะ ก็เลย พยายาม ไปหาเอาไว้บนชั้นสอง ระเบียงชั้นสองนะคะ นี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้ยงานเหล็กน่ารักจังเลย ทุกคนดูสิ เนี่ยงานประตูเหล็กๆอะเพนชอบมากเลยนะ แต่ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนของบ้าน อันนี้ชื่อร้าน บาโกส อยู่บูธที่ ดี ยี่สิบกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน เผื่อใครจะตามมาทันนะ งานหมดวันอาทิตย์ที่ สิบหก นี้นะคะ นี่นะ มอนจินนี่นะคะทุกคน เห็นปะ ในงานนี้ก็มีนะคะ มอนสเตอร่าจินนี่นะ เผื่อใครอยากได้นะ มีหลายต้นอยู่ หรือจะเป็นมอนสเตอร่าด่างนะ ใส่ใบสักก็มี ยาอินเดียด่าง ยาอินเดียดำ มีหมดเลยนะทุกคน เผื่อใครอยากได้นะ มาจัดได้ ต้นเล็กๆก็มีนะ
เอ่อคะ ร้อยเดียวร้อยบาทค่ะ เลี้ยงเอ่อรดน้ำพอเลี้ยงบันก็ได้ค่ะ แสง
แต่เพนก็อยากได้ต้นแบบไซส์เล็กๆนะคะ เพราะรู้สึกว่า คือเห็นแบบใหญ่ก็สวยไหมก็สวยนะ แต่รู้สึกว่าเออชอบแบบเล็กๆมากกว่า เนี่ยอยากได้ไซส์เล็กๆอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้คือ กำลังพยายามเคลียร์หน้าบ้านอยู่ แล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็อยากให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยซื้อน้องที่เป็นพวกไม้ในบ้านอะเข้าไปเพิ่ม เพราะว่า ตอนนี้น้องอะไม่มีที่อยู่ นี่ อันนี้น่ารักจังเลยค่ะ อยากมีเวิร์กหนึ่งเป็นแบบ ไม้เขียวๆอย่างนี้เหมือนกันเนาะ น่ารักดี อุ๊ย เพิ่งเคยเห็นอันนี้อะ ไปค่ะ เรายังไม่ลืมนะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหา ร้านพี่ยุ่นนะคะ นี่นี่นี่มอนจินนี่เริ่มเลื้อยแล้วนะทุกคน นี่ถ้าใครอยากได้เลื้อยแล้วก็เอาเอามาสอยต้นที่เลื้อยแล้วไปได้เลย ไม้ดอกไม้ใบอะไรมีครบจริงๆนะทุกคน กล้วยไม้ก็มีนะ อยู่เวิร์กโน้น น้องน่ารักมาก ต้นไม้ใหญ่ก็มีนะ นี่นี่นี่พวกหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ก็มีนะ เผื่อใครสนใจ นี่จะเป็นโซนนี้จะเป็นกล้วยไม้ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากจริงๆนะทุกคน ต้นล่ำซำก็เป็นต้นที่เพนชอบนะ แต่ถ้าเอามาปลูกตรงหน้าบ้านมันก็จะบังแดดนะคะ เพราะว่าที่บ้านอยากได้แดด ให้ลูกๆ อ่า แวบ รักแรกพบนะจ๊ะ นี่ งานบอนไซสวยๆเลย เฮ้ยร้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะดูเขาจัดร้านแล้วก็กระถางเขาค่อนข้างน่ารักเลยนะ ปีเนี้ย เพนอาจจะไม่ค่อยได้แวะเข้าไปดูต้นไม้ในร้านใครสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บางร้านเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ ก็ได้ลบคลิปไปแล้ว บางช่วงบางตอนนะ บางช่วงบางตอน อาจจะเป็นไม้แบบแพงหรือมีราคา นี่ไงสวนลุงวุฒิเจอแล้วเจอแล้ว มาเดี๋ยวเราจะหมกมุ่นอยู่กับตรงนี้นานหน่อย นี่เลย ต้นนี้น่ารัก ต้นเนี้ยถ้าพิมจำไม่ผิดมันจะเป็นดอกสีม่วงๆนะทุกคน นี่ ไม้ก็ยังมีอยู่นะทุกคนก็ไม่ได้ว่าหมดเกลี้ยงแบบว่าไม่เหลืออะไรนะ ถ้าใครจะมาสวนลุงวุฒินะคะ ก็ยังทันนะ งานมีถึงวันที่สิบหกนะ อุ้ยนี่แบบแพรหยก ปลื้มมากไปพร้อมกระถางเลยจ้ะ เออ แต่จะว่าไปก็หายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฉันพูดไม่ทันขาดคำเงยหน้ามาปุ๊บนี่ไงริบบิ้นชาลีด่างนะทุกคน ถ้าใครอยากได้ ที่นี่มีนะคะ สีชมพูกำลังดี สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะ
งานเขา
นี่นะสวนลุงวูดกระบองเพชรก็มีอยู่ จ้ะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ต่อ งานแคคตัสก็น่ารักนะคะ ดั้งเดิมนะ ก่อนที่เพนจะมาเล่นไม้อวบน้ำน่ะ เพนก็เล่นแคคตัสมาก่อน แต่หนามมันตำมือและเกี่ยวนะคะ ก็เลย โกรธแค้นเป็นอย่างมาก คือมันหลายครั้งอะ ไม่ใช่ครั้งเดียว อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงโซนอื่นๆต่อนะ นี่พยายามพาเดิน เข้าให้ครบทุกซอยนะ อย่าบอกนะว่าวันนี้เพนมาแล้วเพนจะไม่เสียตังค์เลยอ่ะ มันไม่ได้นะ อุ้ยต้นนี้น่ารักเนาะดูดิ นี่ก็เดินมาน่าจะเกือบเกือบทั่วแล้วนะ แล้วก็มีโซนตรงนี้นะคะทุกคน ที่จะเป็นโซนแบบงานไอเดียนะ มันก็จะมีพวกโรงเรือนแล้วก็แอบเห็นมีร้านของกินด้วย นี่นะคะ มีร้านของกินนะ ถ้าใครเดินมาโซนเนี้ยแล้วเดินโซนต้นไม้แล้วหิวอ่ะ ก็สามารถยังพอมีอะไรกินได้ มีเครื่องดื่มมีขนมเนาะ เพราะว่าปีนี้คือโซนอาหารนะ มันไม่ติดกับโซนของเอ่อต้นไม้นะคะ โซนอาหารก็คือจะอยู่ริมสุดนู้นเลย แล้วก็ต้นไม้ก็อยู่ริมสุดฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเฮ้ยข้างในก็น่ารักนะ ไปเดินไหม เดี๋ยวเพนพาไปเดิน เดี๋ยวเพนพาไปเดินข้างใน น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน เพนชอบนะ feel แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับไปปรับปรุงที่บ้านทำให้มันเป็นประมาณนี้มันก็ดีเหมือนกัน โอ้ยมุมนี้ชอบมากเลยค่ะทุกคน นี่นะ ใครมีตู้กับข้าวเก่าๆ สามารถเอามาทำแบบเป็นที่เก็บของในสวนนี้ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็มีพวกสมุนไพรของฝรั่งนะ นี่ แล้วก็มีข้างบน ชั้นข้างบน เดี๋ยวเพนพาขึ้นไปนะ ขอแอบดูฝั่งนี้ก่อน อ๋อ อันนี้มันเหมือนเขาน่าจะเป็นลวดขึงไว้นะ น่ารักมากๆเลยทุกคน ขอแอบเข้าไปดูข้างในนี้หน่อย นี่ โรสแมรี่นะคะ แล้วก็มีต้นอันนี้บลูซันเวียนะ นี่มีต้นมาการเร็ต ถ้าใครอยากได้ดอกเดซี่สีขาวนะ แต่ว่าหาไม่ได้ก็สามารถซื้อมาการเร็ตไปทดแทนกันได้นะ มาเดี๋ยวเพชรพาขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน อึ๊บ มันรับน้ำหนักดิฉันได้ใช่ปะ เจ็ดสิบกว่าๆ นี่ สวยมากเลย เออแบบผูกๆห้อยๆอย่างนี้ก็สวยดีนะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เอ่อมีมุมที่เป็นแบบสวนในบ้านเนาะ แล้วก็เป็นมุมที่ใช้นั่งทำพวกเอ่อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถตกแต่งแบบนี้ได้นะด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างเนี่ย เขาจะเป็นโต๊ะไว้สำหรับนั่งทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ถ้าเราไม่ได้ตกแต่งขนาดนี้ แต่หมายถึงว่าเราเอาไว้ทำต้นไม้ทำอะไรของเรานะ โอเคเลย นี่นะ หวานมากๆเลยค่ะทุกคน ป่ะเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างนะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้เพนก็พามาเดินที่งานบ้านและสวนแฟร์นะ เอ่อเป็น midyear นะคะ สองพันยี่สิบ กันแล้วนะ ก็ทุกคนได้เผื่อได้ดูเป็นไอเดียเนาะว่า จะมาหรือไม่มาดีนะ ว่าเออเผื่อใครอยากได้พันธุ์ต้นไม้สายพันธุ์ไหน จะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก เออไม้ในบ้านหรือว่าพืชผักสวนครัวนะคะ ก็มีหมดเลยนะ แคคตัสก็เยอะนะคะ ทุกคนก็เผื่อคลิปนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้พิจารณาเนาะว่า เอ๊ะ จะลองมาเดินงานนี้ดีหรือว่าจะรองานตอนสิ้นปีทีเดียวนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปเพนมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ช่วยกด subscribe ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม